สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนกันยายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีธนู ช่วงนี้ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาว ประจำตัวของท่าน ตกตำแหน่งมหาอุดนะคะ และก็เกษตราธิบดี ท่านมีโอกาสพบเจอหน้าที่การงานที่ท้าทายความสามารถของท่าน บางท่านก็ได้ทำงานยากที่ผู้อื่นก็ทำไม่ได้ ส่งมาให้ท่านทำงานที่อยู่แนวหน้า ผู้ใหญ่จะเห็นผลงานของท่าน ท่านจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน เกี่ยวกับเรื่องการงาน เป็นช่วงจังหวะดี ใครตกงานก็จะได้งาน ใครงานไม่ดีก็จะดี จะพบความมั่นคงสำเร็จ เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิต เงินดีงานก็เด่น สิ่งที่ต้องระวังในเรื่อง คำพูด เอกสารสัญญา คนที่มีอายุน้อยกว่า พูดรักษาน้ำใจ อย่ามีปัญหากับเขา เพราะถ้ามีปัญหาจะมีปัญหาทำให้ท่านทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ มีโอกาสที่จะโด่งดัง ให้อ่อนน้อมถ่อมตนกับบุคคลประเภทนี้ ให้มีคนเชื่อถือ ต้องใช้ปัญญา สติและก็ใจเย็นๆ มีองค์ประกอบการงานไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู การเงิน ชาวลัคนาราศีธนู ช่วงนี้มั่นคงดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่จะมีปัญหาอยู่บ้าง โชคลาภเงินทองมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูทั้งหลาย การเงินเดือนนี้นะคะ ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งลาภะ ลาภะคือโชคลาภ ได้โชคลาภได้รายได้ตั้งแต่วันปี 2563 ถึง 66 นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาจะมีความสำเร็จและก็รายได้เข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อน ดาวประจำตัวเดินหน้าถอยหลัง จะทำให้ไม่ได้รับความปกติคือเพื่อหาจุดที่ลงตัว ท่านต้องทำใจนะคะ ผ่านช่วงเลวร้ายไปได้ ท่านก็จะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ การเงินที่ดวงชะตา ดาวประจำตัวเดินถอยหน้าถอยหลังอาจจะมีแกว่งแกว่งบ้างเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ต้องทำใจนะคะแต่เมื่อหาจุดลงตัวได้ผ่านพ้นช่วงเลวร้ายไปได้การเงินของท่านจะกลับมาดีอีกครั้งค่ะนะคะชาวลัคนาราศีธนูหมออ้อยก็ต้องฝากไปด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินต่อไปเรื่องความรักค่ะสำหรับคนโสดท่านจะพบเจอคนถูกใจพบเจอในแวดวงการทำงาน ลองคบหาดูใจกันนะคะว่าจะไปกันได้หรือเปล่านะคะความรักของท่านมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายและข้อควรระวังนะคะตัวของชาวลัคนาราศีธนูตัวท่านเองนะคะคนรักของธนูรอคอยความสำเร็จมีเกณฑ์ดีงานทั้งเขาและเราทั้งธนูและคนรักนะคะไม่มีเวลาให้กันเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาตรงประเด็นนี้นะคะเป็นลูกหรือบริวารที่เกี่ยวข้องทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูต้องระวังด้วยนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก จูนให้เข้ากันนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนถูกใจเข้ามานะคะทางตรงทางอ้อมคือไม่เข้ามาตรงๆนะคะพัฒนาความรักให้มั่นคงขึ้นค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีธนู ให้ท่านทำธุรกิจกับคู่ครองนะคะคนรักหรือทำงานร่วมกันปรึกษาหารือกันในเรื่องหารายได้หรือการสร้างอนาคตให้ระวังนะคะเรื่องของบุคคลที่3ให้ระวังในครอบครัวนะคะยึดหลักศีลข้อ3เข้าไว้นะคะครอบครัวจะได้มีความสุขถ้าท่านปลีกประเภทแหวกแนวนะคะครอบครัวมีปัญหาอย่างแน่นอนขอเตือนชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะโชคลาภค่ะช่วงนี้มีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะถ้าจะเสี่ยงก็เกี่ยวกับอายุคู่ครองของชาวธนูค่ะแล้วก็เพศตรงข้ามนะคะข้อควรระวังค่ะบริวารจะทำให้ร้อนใจ ท่านที่มีกิ๊กความลับจะรั่วไหลนะคะความลับปิดไม่มิดนะคะหรือกิ๊กจะทำให้ชาวธนูร้อนใจทรัพย์สินของชาวธนูจะสูญหายนะคะนี่คือข้อควรระวังนะคะในเดือนกันยายน 2564 ค่ะสุขภาพชาวลัคนาราศีธนูต้องหมั่นดูแลสุขภาพนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนแล้วก็เอาใจใส่ตัวเองให้มากๆนะคะระบบกระดูกหัวใจสายตากรดไหลย้อนแล้วก็ช่องปากมีการร้อนในต่อมน้ำเหลืองด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ท่านดูแลอยู่มีการเจ็บป่วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูต้องหมั่นดูแลสภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะหมออ้อยขอแนะนำวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตา ประจำเดือนกันยายน 2564 แก้สุขภาพไม่ดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูที่สุขภาพไม่ดีท่านจะต้องไปทำบุญนะคะตักบาตรพระสงฆ์5รูปค่ะทำบุญเงิน19บาทนะคะแก้เคล็ดให้ตรงประเด็นนะคะและก็แก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะความรักคือมันไม่ค่อยสมความปรารถนานะคะชาวธนูให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะจะเป็นน้ำดื่มน้ำหวานน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือท่านจะร่วมสร้างห้องน้ำกับวัดก็ได้นะคะและก็บริจาคค่าน้ำค่าไฟได้หมดนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวท่านเองนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะให้ได้ยอดวิวเยอะๆนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์มาชมการไลฟ์สดของหมออ้อย ดูดวงชะตาให้ฟรีช่วง 19 นาฬิกา 19.00 ถึง 20.00 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะติดตามกันด้วยนะคะหมออ้อยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านมีพละกำลังที่แข็งแรงพลังกายพลังใจก้าวผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงนะคะสวัสดีค่ะ